แกะเล่นๆแกะเล่นๆแกะเล่นๆ สวัสดีเพื่อนๆชาว Xseed ทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดลนี่Xseed ครับ แกะเล่นๆ อี พี ที่ สี่ แล้วนะฮะ เราเดินทางมา สี่ อี พี แล้วนะครับผมจุดมุ่งหมายของเราคือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อี พี แกะทุกอย่างที่ขวางหน้านะฮะ ไม่สนอะไรทั้งสิ้นของกินของใช้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ของชิ้นเล็กชิ้นน้อยแกะหมดแล้วก็ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะเผื่อหลายๆคนอาจจะสนใจนะครับวันนี้เราก็จะมาแกะกันอีกแล้วนะฮะกับขนมโคโคริทำไมถึงต้องมาแกะขนมยี่ห้อโคโครินี้นะครับผมเพราะว่าเพราะว่าเขามีแถมการ์ดไงการ์ดข้างหลังนี่ไงเนี่ยฮะหนึ่งลังมีทั้งหมด สิบหกห่อนะครับผมข้างในนี้นะจบกันไปแล้วนะฮะกับการ์ตูนแอนิเมชันฝีมือคนไทยอะไซไฟนะครับผมกับการสร้างโดยทุน สองร้อย ล้าน โอ้โหผมได้มีโอกาสนะครับได้ไปดูหนังในรอบเปิดตัวเรื่องนี้มานะฮะนักรบมนตราฮะดาบพิฆาตอสูร
รบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์
ผมได้ไปดูในรอบเปิดตัวเลยนะฮะช่อง DonnyXseed นะฮะได้ถูกเชิญไปนะครับตัวหนังการทำแอนิเมชันนะทำออกมาดีมากนะดีจริงๆนะฮะแต่ว่าคนไทยไม่ค่อยนิยมอ้างอิงตัวละครจากนวนิยายไทยก็คือรามเกียรติ์ทศกัณฐ์อะไรพวกนี้นะครับทำให้คนเริ่มแบบว่าไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่เพราะว่าตัวละครมันชื่อเดิมๆไงเป็นการอ้างอิงจากประวัติศาสตร์มาแต่ว่าในหนังอ่ะมันไม่ใช่เอาประวัติศาสตร์มาทำอย่างนั้นนะมันเป็นไซไฟแบบใหม่ยุคใหม่เลยนะครับแบบว่าเฮ้ยมันดีนะเว้ยหนังมันทำออกมาดีนะแต่ทำไมคนไม่ได้เปิดโอกาสเปิดใจเข้าไปดูก็ถือว่าจบกันไปนะฮะกับการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จในระดับที่ต้องการสนับสนุนฝีมือคนไทยผมก็ว่าดีที่สุดแล้วนะฮะให้คนไทยโด่งดังไปให้ไกลถึงทั่วโลกเลยแต่หนังจบไปแล้วนะครับผมยังไม่จบกับการแถมของในขนมโคโครินะครับเป็นการ์ดนะครับผมการ์ดนักรบมนตราแปดดวงจันทร์นะฮะก็จะมีแถมในโคโคริตอนนี้ก็น่าจะหาซื้อยากแล้วนะเพราะว่าเขาผลิตจำนวนจำกัดนะครับการ์ดนะฮะตอนนี้น่าจะหมดแล้วแหละนะแล้วก็จะมีลายเซ็นของคุณเบลล่าอยู่ข้างในการ์ดด้วยนะต้องไปตามหากันนะฮะไม่แน่ใจว่ามีกี่ใบเหมือนกันผมก็ไม่ทราบนะฮะจะได้การ์ดที่มีลายเซ็นหรือเปล่าลุยกันไปเลยเริ่มจากห่อแรกกันก่อนเลยนะฮะหนึ่งห่อจะเป็นแบบนี้เลยนะครับมีข้างหลังมีกี่ใบนะหนึ่งใบหรือเปล่าสองใบต้องแกะดูก่อนนะครับ ก็ออกแบบเป็นเหมือนโปสเตอร์หนังเลยแบบนี้เลยนะแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นนี่ได้หนุมานกับทศกัณฐ์มาเลยนะคู่กันมาเลยตอนนี้ไม่ได้ทำออกมาเยอะแล้วก็หนังก็ออกจากโรงไปแล้วอ่าใครที่มีเก็บไว้ก็เป็นตำนานแล้วกันนะการ์ดก็ทำออกมาดีนะเป็นการ์ดแบบมันมันมันด้านนะฮะมันมันด้านด้านสวยดีนะครับผมก็เป็นคุณภาพการ์ดที่โอเคห่อที่สองไปดูกัน ว้าวทศกัณฐ์อีกแล้ว สุครีพนะฮะทศกัณฐ์กับสุครีพอย่างนี้เลยทศกัณฐ์กับสุครีพตัวหนังเขาทำออกมาโอเคเลยอะแบบว่าสร้างตัวละครออกมาแล้วการออกแบบนะฮะแล้วก็การนำเสนอมันก็สนุกแบบว่าดูเพลินๆเลยอะมันเหมือนมันเหมือนหนังต่างประเทศที่เขาทำเลยนะดูอันต่อไปดีกว่าเราจะได้ใบพิเศษบ้างไหมปั๊บอ่าได้ใครเนี่ยหนุมานครับในร่างที่เป็นหุ่นนะครับและนี่ก็คือรามนะครับผมได้นามวิบวับวิบวับมาหน่อยนึงฮะนี่คือวิบวับอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะฮะอาจจะผ่านไปสักสิบปีการ์ตูนเรื่องนี้มีคนตามหาแบบว่าเป็นการ์ตูนในตำนานที่เป็นฝีมือคนไทยทำอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วการ์ดพวกนี้มันก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมา <laughs> เพราะว่ามันจะเป็นของสะสมมันทำจากลิขสิทธิ์แท้พวกนี้นะฮะมันก็สามารถเก็บไว้เป็นตำนานได้ไม่ได้มีทำออกมาอีกแล้วอ่ะมันมีแค่เนี้ยจริงๆอันต่อไปได้ดีกว่ามาแกะกันดู สวยนะก็สวยดีนะฮะไปกันต่อเลย ถ้าเพื่อนๆชอบรายการนี้นะฮะบอกเลยว่าฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ ดลนี่Xseed ด้วยนะฮะแล้วเราจะทำรายการแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะแต่จุดมุ่งหมายของผมอะคนจะดูไม่ดูไม่สนใจจะดูเยอะดูน้อยไม่สนใจแต่ขอทำให้ถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อี พี พอนะครับผมอันนี้คือจุดมุ่งหมายของรายการนี้เลยวายุกับลักษมันไปกันต่อเป็นใครบ้างก็ลองดูกันแล้วกันสิบหกห่อเองแป๊บเดียวแกะไปคุยไปนะฮะบ่นไปเรื่อยๆนะครับรายการนี้ก็ไม่มีอะไรมากสนุกสนุกปุ๊บสุริยบุตรกับเวหา ไปกันต่อเลย นี่แล้วนะครับผมนี่ครับ ใกล้ละใกล้ละ ใกล้หมดละ แบตใกล้หมดละมา ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยแล้วหนึ่งลังมันก็จะได้ใบพิเศษวิบวับแค่ใบเดียวใช่ไหม นี่อันต่อไป ไปเลย อีกไม่กี่ห่อใกล้แล้วหมดแล้วว้า ไม่มีอะไรพิเศษเลยตอนนี้ อ่ะ ยังไม่เห็นตัวนางเอกเลยนะมายังไม่เจอเลยอ่ะนางเอกอ่ะนางเอกไปไหนอ่ะนางเอกเบลล่า ไม่มีเลยเฮ้ยแต่นี่มันก็วิบวับเหมือนกันนะ เหมือนวิบวับอันหนึ่งนะนะ ระดับการ์ดแบบไหนผมก็เรียงไม่ถูกจริงนะเดี๋ยวนี้มันออกมาเยอะผมไม่ได้สายการ์ดไง ผมไม่ได้สายการ์ดแล้วผมไม่รู้ว่าระดับไหนเป็นระดับไหนบางทีก็มันก็เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันก็เลยงงว่า เฮ้ยอันนี้มันเรียกว่าอะไรวะ มาวันสุดท้ายแล้วนะครับผมมาลุ้นกันว่าได้นางเอกไหมปึ๊บ <laughs> ไม่มีนางเอกเลยนะครับผมก็จบกันไปนะฮะกับสิบหกห่อในวันนี้นะครับกับโคโครินะครับผมนักรบมนตราทั้งหมดนี่เลยนะครับยังไม่ได้นางเอกสักตัวเลย <laughs> อุ๊ยนางเอกหายากนะแสดงว่าตัวนางเอกนี้น่าจะเป็นตัวที่หายากพอสมควรนะฮะใครที่เก็บอยู่ก็เก็บต่อไปนะหาสมุดใส่เข้าไปเพราะว่ามันเป็นการที่มีลิขสิทธิ์นะครับผมเป็นลิขสิทธิ์ของทางบริษัทเขาตำนานจริงๆตำนานนานเลยแหละ วันหนึ่งมันอาจจะกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะฮะกับทางบริษัทนี้นะกับบริษัทที่ผลิตหนังนะฮะแอนิเมชันไทยเรื่องนี้นะครับต้องลองดูนะแล้วมันอาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นก็ได้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ ดลนี่Xseed ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยมันจะได้แจ้งเตือนอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยว่าอ่ามันเป็นยังไงมันเป็นยังไงรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยพิมพ์มาคุณพิมพ์มาดีๆอันไหนพิมพ์มาแล้วมันดูรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจอ่ะแล้วเดี๋ยวผมก็จะติดต่อไปแล้วก็หาของให้นะกันนะแต่ว่า ส่งที่อยู่มาเดี๋ยวผมส่งของไปให้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์บ๊ายบายแหว